เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดผู้แทนร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร่วมกับองค์กรบริหารส่วนตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ โดยหน่วยจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน ห้านาย ร่วมรับฟังการอบรม ฝึกซ้อมระงับอัคคีภัยเบื้องต้น การอพยพหนีไฟ และการให้การสนับสนุนรถน้ำเพื่อใช้ในโครงการดังกล่าว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนายูง ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายอริสมันต์ บุญอินทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายูง เป็นประธาน
ให้ไทยเป็นไทย คู่ฟ้าดิน พวกเราเหล่านอทอพอ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัย